ต้องทำเวลาค่ะงานเรารออยู่ <laughs> ต้องรีบกิน แซ่บแซ่บ แซ่บมากเลย มาค่ะ อร่อยเร็ว มาค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ อร่อยเร็ว แซ่บแซ่บ แซ่บมากเลย มาค่ะเพื่อนๆกินกันหรือยังคะ นี่กินข้าวทุกวัน ค่อยขมแต่ว่าเป็นสุขนะ คนอีสานบ้านเราทำ จะมุมมามหน่อยนะคะ เพราะว่ารีบ เวลาเรามีน้อย ข้าวเที่ยงค่ะข้าวเที่ยงวันนี้มีลาบค่ะ มีก้อยขม ข้าวเหนียว แล้วก็ผักมาค่ะ มากินข้าวด้วยกันเร็วจะได้ มาค่ะมา จะมุมมามหน่อยนะคะ เพราะว่ารีบ เวลาเรามีน้อย หลังจากหวยออกเนาะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้ก็รออีกสิบห้าวันรออีกทีนึง ว่าตัวไหน มาค่ะเพื่อนๆกินกันหรือยังคะ เรียกกินข้าวทุกวัน เจ้านี้เขาทำอร่อยค่ะ ต้องทำเวลาค่ะงานเรารออยู่ <laughs> ต้องรีบกิน มาค่ะมา มาค่ะเพื่อนๆกินกันหรือยังคะ เรียกกินข้าวทุกวัน ก้อยขมแต่ว่าเป็นสุขนะ คนอีสานบ้านเราทำ ข้าวเที่ยงค่ะข้าวเที่ยงวันนี้มีลาบค่ะมีก้อยขม ข้าวเหนียว แล้วก็ผักมาค่ะมากินข้าวด้วยกันเร็วจะได้ มาค่ะเพื่อนๆ มาค่ะอร่อยเร็ว ต้องทำเวลาค่ะงานเรารออยู่ <laughs> ต้องรีบกิน เพื่อนมากินด้วยกันค่ะ ลงมือทำงานต่อเนาะ กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ อร่อยค่ะก้อยขมจะเป็นสุขนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน ก้อยขมแต่ว่าเป็นสุขนะ คนอีสานบ้านเราทำ ลงมือทำงานต่อเนาะ กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ อร่อยค่ะก้อยขมจะเป็นสุขนะคะ ก้อยขมแต่ว่าเป็นสุขนะ คนอีสานบ้านเราทำมาค่ะเพื่อนๆ เจ้านี้เขาทำอร่อยค่ะ มาค่ะมา กินข้าวอวดเพื่อนๆก่อนเรียกน้ำย่อยเนาะ ขอนาทีอีกแล้วนะคะขอเก็บเวลาอีกแล้ว สามนาที ข้าวเที่ยงค่ะข้าวเที่ยงวันนี้มีลาบค่ะมีก้อยขม ข้าวเหนียว แล้วก็ผักมาค่ะมากินข้าวด้วยกันเร็วจะได้ กินข้าวอวดเพื่อนๆก่อนเรียกน้ำย่อยเนาะ ลงมือทำงานต่อเนาะ กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ อร่อยค่ะก้อยขมแต่เป็นสุขนะคะ ขอนาทีอีกแล้วนะคะขอเก็บเวลาอีกแล้ว สามนาที ขอนาทีอีกแล้วนะคะขอเก็บเวลาอีกแล้ว สามนาที เพื่อนมากินด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน มาค่ะมา ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน มาค่ะมา ค่อยขมแต่ว่าเป็นสุขนะ คนอีสานบ้านเราทำ เดี๋ยวจะมา <laughs> โอเค คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอเก็บเวลาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ